สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวน วันนี้ไม่ได้ปลูกบอนสีนะคะ วันนี้จะมาปลูกพืชมงคลนะปลูกว่านเศรษฐี เศรษฐีนางกวักนะคะ ต้นใหญ่มากเลย มันต้นเดิมไอ้กระถางเดิมมันแน่นกระถางแล้วก็จะย้ายมา อยากให้เป็นกอใหญ่ในกระถางใหญ่ก็เลยใช้กระถางยางรถยนต์นะคะ เอามาปลูก เนี่ยวันนี้มีพ่อบ้านมาช่วยปลูกนะคะ เพราะมันต้นใหญ่กระถางใหญ่ <laughs> ก็ช่วยกันปลูกจะได้เป็นสิริมงคลนี่ไงคะ ต้นว่านเศรษฐีนางกวัก ปกติใบไม่ได้มัดแบบนี้หรอกนะคะ ก็จะปล่อยไว้ แต่ว่าย้ายมา เกรงว่าจะหักระหว่าง ระหว่างย้ายมานะ เอามาลงกระถางใหญ่ก็เลยมัดไว้แบบนี้กำลังมีดอกแล้วด้วย เนี่ย วันนี้ใช้ดินกับเปลือกมะพร้าวผสมกันนะคะ ดินไม่พอก็ปกติจะใช้ดินแถวแถวบ้านเนี่ยแถวสวนนี่แหละ วันนี้ก็ได้ซื้อดินกับเปลือกมะพร้าวมาเพิ่ม เพราะว่าต้องใช้เยอะ เดี๋ยวมันแน่นมาก มันต้อง มันต้องเอาพลั่วเล็กขุดดินออกก่อน เดี๋ยวนะ ทดลองขุดดินออก เพราะว่า รากมันเยอะมากเลยอะ ค่อยๆตักออกเดี๋ยวๆเสียดายดินนะ <laughs> ดินหายาก วันนี้ได้ซื้อดินเนี่ย อันนี้ธูปเลย เอาธูปออกก่อน อันนี้ธูป ปัก เวลาวันพระมาก็จะเอามาปักไว้ธูป เดี๋ยวเอาเอาดินเอาอะไรออกก่อน เสียดายดิน ดินอย่างดีเลย รากเยอะๆนะ แน่นเลย เดี๋ยวเอาดินข้างๆออก มันจะได้ เอาออกจากกระถางง่ายๆ ต้นจะได้ไม่ช้ำอ่ะ ดินเก่าค่อย เอาไว้ไว้ใช้ใหม่ เดี๋ยวจะค่อยๆตักออกใช้เวลานานหน่อย เดี๋ยวหมุนอีกข้างเนี่ย กระถางมันใหญ่มาก รากออกจนแน่นเลยนะเนี่ย รากเต็มข้ากระถางเลย ค่อยๆค่อยๆงัด <laughs> วันนี้ปลูกว่านเศรษฐีนางกวักนะท่านผู้ชมคะ <laughs> ฝนตก เปาะแปะเปาะแปะเสียงฝนอาจจะดังหน่อยนะ เพราะว่า ลงปลูกช่วงฝนตกพอดี อันนี้ ดินนี้เตรียมไว้แต่เมื่อคืนละส่วนหนึ่งพอดีมันมืดปลูกวันดีด้วย นะ เอาดินออกแล้วยกออกง่าย เนี่ยพ่อบ้านมาช่วยปลูก ว่านเศรษฐีนางกวักเป็นไม้มงคลค่ะ ไม้เก่าๆไม้โบราณหายากปลูกไว้เป็นสิริมงคลนะคะ นี่ต้นนี้ดอกกำลังจะออกด้วย เดี๋ยวดูดอก พอดีเลยวันนี้ปลูกต้นไม้ไว้รับโชคในวันออกพรรษาด้วยนะคะ <laughs> ก็ เห็นกระถางมันกำลังแน่นกำลังออกดอก แล้วก็มีลูกเยอะด้วยนะคะ พอดีวันดีตั้งใจจะย้ายกระถางอยู่แล้วล่ะ ก็พอดีมาถูกช่วง ฝนก็ตกพอดีนะปลูกนี่น่ะ ตั้งใจปลูก ปลูกเอาฤกษ์เอายาม เนี่ย กำลังสวยเลย ปลูกใส่กระถางยางรถยนต์ วันนี้ดินดินที่บ้านสวนมันน้อย ฝนมันตกไม่ได้ไปขุดเอาหน้าดินก็พอดีได้ดินถุงมา เอาดินถุงจากตลาดมา สมกับเปลือกมะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะคะเนี่ย เขาผสมดินให้มาอย่างดีแล้วเราก็ใช้ปลูกได้เลยนะคะ ใบใบเหลืองๆเดี๋ยวจะดึงออก เอาไว้ให้เขาเลี้ยงดอกเลี้ยง ยอดใหม่ต่อไป เอาเชือกมัดประคองไว้ ปลูกอันนี้ไม่ไม่ไม่เหี่ยวนะ เพราะว่าไม่ได้ค่อยสับรากเขามากเนี่ย ดอกกำลังจะออก มีดอกให้ดูอยู่ ดอกสีขาวสวยสวย ปลูกให้ทันเวลา นี่ปลูกอยู่ใต้ร่มไม้นะ ถ้าปลูกไว้ในแดดก็ จะ ถ้าปลูกนานๆไปก็ ต้นนี้ตากแดดได้นะคะ ว่านชนิดนี้ ปลูกเสร็จแล้วรดน้ำเลย รดน้ำง่ายๆ อันนี้ไม่ค่อยได้ ยุ่งยากในการปลูกเท่าไหร่นะคะ ถ้าติดแล้วเขาจะติดทนเลยนะคะ ถ้าอยาก ถ้าไม่อยากให้ยุบก็รดน้ำตลอดเหมือนกันนะเนี่ย ปลูกใส่กระถางยางรถยนต์ ติดแล้วติดเลย ฝนก็ตกอยู่แล้วไม่ได้รดน้ำมากเนี่ย ต่อไปก็ดูแลให้น้ำตามปกติ รดน้ำสัปดาห์ละสองวัน ถ้าขยันก็รดให้มันชุ่มชื้นไปด้วย ปลูกไม้มงคลประดับบ้านค่ะ ท่านผู้ชมคะ ใครชอบ พืชมงคลก็หามาปลูกนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กจะชอบปลูกประดับบ้าน ปลูกไว้แล้วมันก็ มีความสุขทางใจ เนี่ยดอกนี้ต้นนี้อยู่ที่หน้าบ้าน สวย สวยดีค่ะ ดอกใกล้จะบานแล้วเนี่ย เอาไว้ ใครผ่านไปผ่านมา เขาก็ชมนะคะ ต้นไม้มงคล เราคนปลูกเราก็อิ่มเอมใจได้ความสุขไปด้วย มีดอกก็นับว่ามีโชคนะคะ มีความสุขที่ได้เห็นดอก ปลูกไว้เป็นสิ่ง ใครชอบก็หามาปลูกนะคะ เนี่ย ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มา